ขออนุญาตเปิดประชุมนะฮะ วันนี้ครับ ท่านผู้ชมพร้อมนะครับสำหรับคดีนี้ พิจารณา วันนี้คงมีไต่สวนพยานเป็นยุบพรรค 5 ปากกันนะฮะ วันนี้ได้ทราบจากทางฝ่ายเลขาว่ามา4 ปากนะครับ คนหลักก็คือคุณธนศักดิ์โพธิพงศ์ ว่า น่าจะเสร็จในช่วงเช้านี้ ทางฝ่ายเลขามีอะไรจะ เพิ่มเติมแล้วก็คุยกัน ก็คง เหลือ
หนึ่ง
นับ
หนึ่ง
จากนี้ไปแล้วก็นับหน้าอีกครั้ง
นางสาวอาภรณ์รองนนท์หรือนางอาภรณ์รองนนท์ตกลงเจ้าตัวก็เซ็นไปแล้ว
เราจะคุย
พยานศาล
เพราะว่าคำคัดค้านผู้ร้องแล้วเป็น
มีเวลาก็ลองคุยกัน
เราพอมีเวลา
ไม่ไอ้นี่ที่รู้แต่เอาคำเต็มความเข้ามาให้ชัดเจน
ประมาณ 10 นาที
ที่คุยกันเมื่อครั้งที่แล้วก็คือฝั่งท่าน
ถ้าผู้ร้องไปเขียนมา
อภิชาติกับท่านคุณสุภาชัยก็จะไปแล้วก็
ครับ
เราก็เห็นว่าก็ จะเชิญ
อันนี้มีปากหนึ่งไหมว่ามากขึ้น เป็นลักษณ์
ไอ้จะมีแค่ไอ้นั้นไหมไอ้บริษัทอะไรคนตรวจสอบบัญชี
ทรัพย์อนันต์
บริษัทอะไร
ทรัพย์อนันต์
ทรัพย์อนันต์หรือไม่จำเป็น
วันนี้ก็ มีผู้สอบบัญชีมาแล้ว
อันนี้ผู้ตรวจสอบของพรรค
อ๋อผู้สอบ มันมีสองคนนะอีกคนนึงเป็นผู้สอบบัญชีไม่ใช่เหรอ ผู้สอบบัญชีของบริษัททรัพย์อนันต์ไม่ใช่
เขาชี้แจงให้ว่าเป็นของพรรค คือตอนแรกเขาไม่ได้ให้ข้อมูลเรา
นางสาวอาภรณ์รองนนท์เนี่ยเป็น รองผู้อำนวยการ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนอรุณีเนี่ยเป็นผู้สอบบัญชี
อรุณีนางอรุณีไง
ใช่ไหมครับ
เขาเป็นผู้สอบบัญชี
ใช่
ของพรรคใช่แต่ว่าเป็นผู้สอบบัญชีของบริษัทหรือเปล่า
ผู้สอบบัญชี
ของพรรคเขาเขียนว่าข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้สอบบัญชี สมัยที่ท่านพิชัยราชพงศ์หนูเลยไม่แน่ใจว่าเขาเป็นของพรรคหรือของทรัพย์อนันต์เพราะเขาไม่ได้บอกว่าสังกัดพรรคสังกัดของทรัพย์อนันต์
ผมว่าน่าจะพอ
จะไม่ต้องก็เอา ถ้าไม่ต้องก็เอาเหลือท่านอภิชาติคนเดียว
ในที่ท่านมา ต้องประสานขอท่าน ขอกรุณามาให้หน่อยเพราะว่าถ้าท่านไม่มา เดี๋ยวยุ่ง แล้วก็บอกว่าแล้วเราจะทำ เราจะกล้าออกหมายจับ ไม่มีทาง
ว่าเรื่องของบริษัทมีหาอนุโลมเรียนได้หรือเปล่า
คงไม่มี
คือมันมีแค่อนุโลมเอาวิแพ่งมาไง
ครับนั่นสิฮะ
เราอนุโลมเอาวิแพ่งมาวิแพ่งบอกว่าถ้าหมายเรียกพยานทุกคนไม่มาก็จับได้ ใช่ไหมแต่เราไม่เคยทำแล้วไม่ควรทำ
โอ้ไม่ควรเลยคือมัน คงจะเป็นผมคิดว่าคงต้องไปการประสานงานกัน เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไป
ถ้าอยากให้เขาสังเกตตรงนี้นิดนึงนะว่าการประสานเนี่ยกับการที่เรียกมาอย่างเป็นทางการเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างกัน ถ้ามาเป็นทางการมันก็อาจจะมีปัญหาว่าท่านอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้ แต่ถ้าประสานเป็นการ ส่วนตัวหรือเป็นการภายในอย่างเงี้ย มันจะมีข้อครหาหรือเปล่า
เรา ว่าเราหมายเรียก
คือเห็นด้วยให้
เป็นทางการ
ประสานภายในไม่ได้เด็ดขาด
นั่นสิ มันจะมีข้อครหาหรือเปล่า
หมายเรียกเป็นทางการ
เป็นทางการดีกว่า
ว่าขอร้องให้ท่านมาเถอะ
นั่นสิฮะคือการขอร้องเนี่ยมันก็คือนอกรูปแบบ
ผมว่าไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่า
แต่ว่าต้องหมายเรียกต้องก่อน ต้องมีหมายเรียกเป็นฐานรองรับตามอำนาจของการที่เราจะดำเนินการและส่วนนั้นไอ้ส่วนอื่นเป็นส่วนปลีกย่อย
หมายเรียก
จะทำหรือไม่ทำ ต้องหมายเรียกอยู่ดีแหละผมว่า
ก็ต้องให้รอบคอบเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้สิระวังผม
ผมว่าถ้าท่านอภิชาติท่านได้รับหมายเรียกมีข่าวไปแล้วเป็นพยานของศาลได้รับหมายเรียกท่านไม่มาท่านเสีย
ท่านเสียนะ
เสียนะ
ผมว่าท่านเป็นผู้ใหญ่นะ
เสีย
ท่านจะลอยตัวไม่ได้นะ
ให้ข่าวออกไปให้สังคมกดดันก็พอแล้ว
เสีย
ประสานกันเนี่ยผมว่า ปล่อย
ขนาดนายกไทยที่ยังมาเลย เลยไม่มาเลย มันเป็นหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงของตนเอง
คือตั้งคำถามแบบที่ท่านรักให้ใครตั้งบอกขนาดนายกมาไม่มา
ก็อย่างนี้ได้ครับ คือเราจบรายงานค่อนข้างเข้มเลยดีว่าศาลได้พิจารณาเห็นว่าเป็นพยานปากสำคัญ อะไรอย่างเงี้ยจึงได้ เรียกมาในวาระของศาลเราใส่ตรงนี้กดดันนั่นไปเลยว่าเป็นพยานปากสำคัญ อย่างเงี้ยท่านไม่มาก็ตามใจ คู่กรณีก็รู้นะศาลก็รู้ว่าเป็นพยานปากสำคัญแล้วไม่มาได้ยังไง
เสียฟอร์มตอนเสื้อแดงไปกดดันที เสียฟอร์มเลย
ไม่
กดดันเพียง2 วันประชุมเลย โยนเลย
คือถ้าสมมติว่าศาลหมายเรียกแล้วท่านไม่มาเสีย
เสีย เป็น
แต่ท่านจะไม่คิด
ของเราไม่
เอา
ได้เรียกว่าเป็น
ก็ถ้าท่านไม่คิดมันก็ไม่เสีย
ของเราเรียกว่าหนังสือเรียก
ไม่ใช่ก็ในสมองมันไม่มีเรื่องนี้ไงท่าน
เป็นหนังสือ
ถ้าไม่คิดไงอาจารย์ใช่ไหมท่านดุรักษ์ถ้าไม่คิดจะเสียได้ยังไง
แต่ว่ามันรูปแบบมันก็เป็นอย่างนั้น
คือท่าน
ถ้าไม่มีสมองใช่ไหม
หนังสือเรียกเอกสารหนังสือ
ไม่ใช่
คือท่าน
เรียก
ไม่คิดอะไรเลย
ถ้าไม่คิดก็ไม่มีอะไรเสีย
ไม่มองถึงมุมไหน
ไม่ที่วิธีที่จะให้
ใช่ครับ
เล่นงานท่านอภิชาติได้เต็มๆนะ
เป็นหนังสือ
เออ
ให้นักข่าวไปถามท่านสดศรี
คือถ้าเผื่อ เราลองประชุมกันดูทีหลังจากเสร็จงานแล้วนะฮะ
เอ๊ะท่านสดศรี ศาลรัฐธรรมนูญ เรียกท่านมาแล้วทำไมท่านไม่ยอมมา
เรียกมาแล้วไม่มาเพราะอะไร
เราจะ
ท่านสดศรีว่าไง
ให้สีตอบแทน
ถ้าไม่นั้นมอบให้สดสีมาก็ได้
ไม่ได้เลย
ศาลแตกเลยแตกเลย
เรา
ถ้ากกต
ไปสอบถามความคิดเห็นของท่านสดศรีรับรองเดี๋ยวท่านสดศรีหักเลย
ศาลแตกเลย
ถ้าหมายเรียกสดสีมานะ
มาอยู่แล้ว
อยากมา
ชอบเลยชอบ
เชี่ย
ก็เป็นเพื่อน
เฮ้ยไม่ อยู่ศาลฎีกา
ใช่ใช่สนิทวันนั้นผมเห็นนะสนิทกับท่านจังเลย เพื่อนเลย
ไม่พูดได้ไงได้
วันนั้นผมเห็นนะ
อยู่ศาลฎีกามาก่อนอยู่ศาลฎีกามาก่อนเนี่ย
เพื่อน นี่ วันนั้นที่รับ ผมเห็นท่าน
มัน ก็วาระนี้ท่านถามนี่ก็ได้
นี่ เอ๊ะทำไมวันนั้นผมเห็นถามท่านว่าเพื่อนสบายดีเหรอ
กับเพื่อน
จุฬารุ่นเดียวกันป่ะ
รุ่นหลังรุ่นหลัง
รุ่นหลังนะ
รุ่นเดียวกับผมกับท่านสมศักดิ์แต่ผมไม่กล้าคุยเขา ผมกลัวที่สุดในรุ่นมีไหมความว่าผมกลัวที่สุดรุ่น 16ก็กลัวเขาที่สุด
ไม่ใช่แต่ ที่สดศรีเนี่ยตอนเป็นผู้พิพากษาแกเงียบๆเฉยๆนะ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
อ๋อ
ท่านวัยรุ่นจึงจะรู้ไม่ เงียบจริงแต่ฟันเลยแหละ
เหรอ
โอ้ ฟันเลยแหละผมถูกใจฟันเลยแหละ
ผมเพิ่งทราบว่า
เฉยแต่ฟัน
ท่านเป็นพยานของท่าน
ใช่อรุณ
อรุณ
อรุณน้ำประเสริฐ
น้ำประเสริฐ
ครับ
ท่านอรุณที่ฟ้องเลย
อดีตหัวหน้าศาลจังหวัดตาก
โอ้โห
ดาวรุณนะ
ท่านอรุณนี่ก็ไม่เบานะ
ไม่
โอ้โห
ท่านเขียนวิชาว่าด้วยข้อเท็จจริงผมได้รับตลอด
ท่านแยกแฉอยู่เปล่า
เลยไม่กล้า
แยก
วิพากษ์วิจารณ์ก็ได้รับของคือความตลอดส่งมาให้ตลอดวิชาว่าด้วยข้อเท็จจริงเล่ม1 เล่ม 3ไม่เคย
ท่านอรุณน้ำประเสริฐ
เลยไม่กล้าพูด นี่ถูกปิดปาก
นะ
ฮะ ถูกปิดปากด้วยวิชาข้อเท็จจริงไม่กล้าพูด เราไปกินข้าวนะนั่งเขานั่งอย่าไปกินเขายก ตามนี้เลยแหละ
ท่านสุศรีท่านเคยมาเล่าว่าท่านอรุณนะ รองเท้าเยอะมากที่ยังรู้
เป็นคนกล้าแบบ บ้าๆบอๆ
อ้าว
เอา
ฮะ
จริงกล้าแบบบ้าๆบอ
ว่านะแบบนี้นะตำหนินะ นี่ตำหนิไม่ใช่ชมนะ
ชม กล้าแบบ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
กล้าแบบ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
นั่งคุยกันเนี่ยรู้เลยว่าเขาทำเราเป็นยังไงเรากล้าเราไม่รู้
ก็จะวิจารณ์ไปต่างๆนานา
ครบเลยท่านชวนมา
พี่ชายเขาก็ไม่ใช่ธรรมดาตายแล้วสิงหา
แต่ชอบไม่ชอบ
อ๋อท่านสิงหา
ถ้าใครอยากดังนะ
ชอบไม่ชอบ
นะ
อยากดังชอบดัง
ผมอยู่ศาลอาญาและที่ดีสงวนเขาพิจารณาหัวหน้าศาลบอกรู้ไหมว่าท่านสิงหานี่เป็นลูกศิษย์ แล้วไม่ให้ออก แล้วกระแสก็มาถามเขาบอกผมไม่ให้คุณออกดีแล้วสิ่งที่สงวนบอกจริงๆเหรอไม่ออกไม่ออกเลยนะไม่ออกเป็นหัวหน้า ผมอยู่ศาลใหญ่ ถึงคิวออกนะ สงวนสิทธิชัย
ฮะ
ท่านที่ดีศาลอาญาไม่ให้
ได้
ท่านบอกตรงๆเลยให้คุณออกไปอันตรายถึง ท่านพูดอย่างนี้ท่านสงวนโอ้โหเด็ดขาด
ทีนี้ถ้าเผื่อว่า
แต่ท่านเขาใจดีนะแต่ท่านอยู่เป็นชอบอยู่เป็นรัก
ขออนุญาตคุยต่อไม่งั้นไม่ชัด
เออท่านสิง
ขออนุญาตคุยต่อก็กรณีท่านอภิชาติเนี่ยเราจะเรียกมาวันไหน ขอคุยต่อมันจะจบกันไป
เพราะว่า
จะเรียกมาอย่างไร
นัดสุดท้าย18ใช่ไหมพออีกจันทร์หนึ่งมันก็เป็น25เพราะงั้นมันก็ต้องควรเป็นวันที่1
เอา25 วันวันชดเชย
เออก็หยุดไงมันหยุดไง
ใช่ ชดเชยหยุดชดเชยไง
หยุดชดเชยไงหยุดราชการ
สวเราสุดท้าย18นะ
มันก็พอดีอ่ะคือเว้นไป2
สว 15 ตุลา
อาทิตย์เว้นไปอาทิตย์กว่าๆ 2
ศุกร์ ที่15 ตุลา
5 ตุลา
อาทิตย์ได้มีเวลาเตรียมตัว
คือผมไม่รู้สิผมมีความ รู้สึกว่าคดีนี้ตัดสินเร็วน่ายิ่งดี
อืมอืม
ตัดสินเร็วน่ายิ่ง
แล้วจะเอาไงอาจารย์จะเอาก่อนสวหรือตอนสว
ก็มี
สวผมเนี่ยมัน จะจบ15นะ
ครับ
กลางเดือนนี้
ทราบอยู่ก็คงมีแถลงการ
คือมัน
ใช่ไหมฮะ
คือมันมีคดีสองเรื่องคู่กัน แล้วจังหวะ
คือต้องมีแถลงการเพื่อที่เจ้าหน้าที่เราเนี่ยได้มีเวลาเตรียมที่
มันต้องน่าจะ จังหวะมันน่าจะพอดีพอดีกัน
มันไม่ตรงกับ
ก็คงต้องมี
แถลงการแล้วก็บวกไปเราจะเอากี่วัน
คงต้องมีแถลงการแต่ทีนี้ว่า
แบบที่เราว่า 15แล้วเราจะกะว่า
ถ้าเผื่อเราขยับท่านอภิชาติ
บวก5 หรือบวก 10ก็แล้วแต่เรา
ไปเป็นวันที่1เนี่ยเราก็บวกแถลงการเข้าไปอีกมันก็จะยาว
ไม่